สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะในวันนี้เราก็จะมา แนะนำวิธีการทำให้เจ้าน้องตัวนี้นะฮะ น้องต้นไม้นี่เนี่ย โตไว level up ไวๆนะฮะต้องทำยังไงบ้างเนี่ย อันนี้บอกก่อนนะฮะว่ามันเป็นเพียงแค่การแนะนำนะฮะ ก็ เราก็จะต้องมารดน้ำน้องทุกวันฮะอย่างแรกเลยนะ ก็ต้องมารดน้ำน้องทุกวันเลยนะฮะก็น่าจะรู้ๆกันอยู่นะฮะ เพราะว่าการที่มาแบบ รดน้ำอะไรทุกวันเนี่ย ก็จะทำให้โตไวเนาะ แล้วก็ที่เมื่อกี้เนี่ยเห็นว่าอ้าวทำไมเลเวลยังไม่เพิ่มเลยเนี่ยก็คือมัน ตัวรดน้ำตรงนี้เนี่ยก็คือมันจะมีโอกาสได้ถั่วมินิแล้วก็ได้ XP แล้วได้อย่างอื่นด้วยนะฮะ ก็ของเราไม่ได้ XP เลยนะฮะก็เลยเลเวลก็เลยไม่ขึ้นนะฮะ เดี๋ยวเราก็ต้องไป รดน้ำให้เพื่อนด้วยนะฮะ เมื่อกี้จำได้หรือเปล่า7890ใช่ไหมมั้ง <laughs> นะ เลเวลประมาณนี้เดี๋ยวเราจะปิดแล้วก็กลับมาดูกันอีกรอบหนึ่งว่าเลเวลน้องจะเพิ่มขึ้นไหมนะฮะ นี่ แล้วก็มีอีกวิธีหนึ่งก็คือการ์ดตรงนี้เนี่ยนะฮะเราก็มาแลกนะฮะเดี๋ยว8090อันนี้นะฮะ แล้วมันก็จะขึ้นว่า XP เนี่ยจะได้เท่าไหร่นะฮะ recycle ปุ๊บ กลับมาดู ขึ้นมาแล้วนะฮะเป็นไงล่ะอันนี้เนี่ยอาจจะถามว่าอ้าวแล้วมันจะได้ชิ้นส่วนพวกนี้เนี่ยจากไหนก็คือสามารถได้จากโบนัสอันนี้ได้เลยนะคะก็ จะมีของแบบ พวกนี้นะคะก็จะได้เป็นชิ้นส่วนเนาะ ส่วนอันนี้ก็รับไม่ได้สักทีนะ ตั้งแต่วันที่เขาเริ่มจัดกิจกรรมจนวันนี้นะคะก็ยังรับไม่ได้นะ โอเคก็ประมาณนี้นะคะ ไปดูตอนไหนเนี่ยฮะ ก็ ใครที่รู้วิธีเพิ่มเติมอะไรอย่างนี้เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาบอกได้เลยนะฮะ จะยินดีมากเลยนะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะบ๊ายบาย